เมื่อเราต้องการกำหนดส่วนลดนะคะ สามารถมาที่เมนู Product แล้วก็เลือกตัวเมนู Discount and Loyalty ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นส่วนลดหรือโปรโมชั่นทั้งหมดที่มีในระบบ ซึ่งเราสามารถกด New เพื่อสร้างโปรโมชั่นใหม่ๆได้ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นที่เป็น Discount 10%ก็จะเป็นในรูปแบบของคูปองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เมื่อเราทำการสร้างเนี่ย ตัวระบบค่ะก็จะให้เราเลือกตัว Program Type ว่าเป็นคูปอง เป็น Discount หรือว่าเป็นส่วนลดประเภทอื่น เช่น Buy one get one นะคะ และถัดมาก็จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนสินค้าขั้นต่ำจำนวนราคาขั้นต่ำนะคะ ต่อการใช้โค้ดส่วนลด แล้วเราก็มากำหนดในส่วนของ reward ค่ะ ก็คือจะเป็นการระบุว่าเมื่อใช้โค้ดนี้จะได้ส่วนลดเป็นอะไรนะคะ ตัวนี้ก็คือ discount 10%จากนั้นก็กำหนด POS ที่ต้องการผูกกับส่วนลดคูปองนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเรากด generate นะคะ สามารถมาดูโค้ดของคูปองได้ในเมนูนี้เลยค่ะ ก็สามารถคัดลอกโค้ดนี้แล้วก็ไปวางในตอนชำระเงินได้เลยค่ะ และเมื่อเราจะต้องการใช้ตัว discount code นะคะ ก็สามารถมาที่จุด 3 จุด แล้วก็เลือกตัว enter code จากนั้นกรอกโค้ดที่เราคัดลอกมาไว้เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ ระบบก็จะทำการ discount ไป 10%ให้โดยอัตโนมัติค่ะ